ยูทูบเบอร์ดังบอกงงคนจะไปว่ายน้ำ ไปว่ายช่วยผู้ประสบภัยดีกว่าไหม จากกรณีโตโน่ ภาคิน คำวิไลศักดิ์ให้สัมภาษณ์รายการแฉถึงการว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงจากลานพญาศรีสัตนคราช ศาลาท่าน้ำแสงสิงแก้ว พระธาตุศรีโคตรบรอง โดยระบุว่าผมเชื่อว่าคุณหมอพยาบาลเสี่ยงกว่าผมหลายเท่า สิ่งที่เขาทำงานอยู่กระทั่งเกิดเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์ในสังคมออนไลน์จำนวนมาก กระทั่งโตโน่ได้ออกมาไลฟ์ระบุว่าไม่ต้องห่วง รู้ดีว่ากำลังทำอะไรอยู่ เพื่อใคร เพราะอะไร โตมาจนอายุขนาดนี้ ผมเห็นเยอะแล้วกับคำพูดคอมเมนต์ แต่ผมเชื่อว่าโลกจะดีขึ้นได้โดยการลงมือทำ ใครถนัดแบบไหน เราลงมือทำแบบนั้น ผมคิดว่าผมถนัดแบบนี้ ผมก็พยายามช่วยเหลือในสิ่งที่ผมพอจะทำได้ผมอยากให้ทุกคนรู้จักนครพนม ให้รู้จักฝั่งตรงข้ามมีพระธาตุศรีโคตรบอง เราถึงว่ายไปที่ตรงนั้น ล่าสุด นุ่นนพลักษณ์ ยูทูบเบอร์ อินฟลูเอนเซอร์ชื่อดังที่มีผู้ติดตามกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านคน ได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ส่วนตัวที่อ่านเนื้อหาแล้ว หลายคนอดจะเชื่อมโยงที่เรื่องราวของโตโน่ ภาคินไม่ได้ โดยระบุว่าเขาหนีน้ำตายกันให้วุ่น บางคนพลัดตกน้ำจมหายตายไม่รู้เท่าไหร่ แต่มันจะมีอยู่คนหนึ่งอยากจะว่ายน้ำในช่วงนี้ เพื่องงมาก แน่วแน่แอนดันทุรัง เส้นมันบางมาก เขาไม่เอ๊ะหน่อยหรอ เขาทำเพื่อหมอพยาบาล แต่เพื่อนเขาเป็นหมอก็ยังไม่สนับสนุนอะ ทำไมเป็นอย่างนั้น เอ๊ะหน่อย ว่ายไปช่วยคนประสบภัยน้ำท่วมแทนไหมคะ ถ้าถนัดแบบนี้ อันนี้ถึงเส้นชัยไปก็ได้แค่สถิติ ไม่สร้างคุณค่า เอาจริงๆมันเรื่องของเขาแหละ แต่เขาว่ายคนเดียวได้ปะล่ะ ทีมงานเขาอะ ที่เราคิดแทน ต้องไปถ่างตารอเฝ้า แทนที่จะเอาเวลาไปช่วยคนเดือดร้อนจริงๆอะ และถ้าเป็นไรไปอีกอะ เรื่องของเขาแต่เราต้องบริจาคนะอย่าลืม เขาอยากให้เราเราช่วยเขาบริจาคด้วยถูกปะ ก็ต้องฟังความคิดเห็นของฝ่ายอื่นๆด้วย ไม่ใช่ว่าจะว่ายังไงก็จะว่าแล้วมาแก้ตัวแทน มันเป็นเรื่องของทุกคนนี่แหละ ทีนี้เราพูดได้อย่าง หรือเราพูดในสิ่งที่มันไม่ยุติธรรมกับพวกเราก็ไม่ได้เท่ากับเสือก และล่าสุดก็โพสต์อีกว่าเรื่องมันเริ่มจากแค่เราเห็นตามข่าวมาสักพักละ หลายฝ่ายเตือนเพื่อนเขาเป็นแพทย์ก็ไม่สบายใจ เราเงียบๆเสพข่าวมานานนะ เก็บข้อมูลไม่ว่าจะฝ่ายแพทย์องค์กรเกี่ยวข้องก็เตือน เลยสงสัยอะ ช่วงนี้น้ำยิ่งเชี่ยว แต่เอาเถอะนานาจิตตัง ฉันเหนื่อยละแก ไม่น่าไปคิดแทนเขา สรุปคือใครจะทำอะไรก็ทำค่ะ แต่เมื่อไหร่รอที่เราจะไม่ต้องมาหาเงินบริจาค ทั้งที่ทุกสิ่งทุกอย่างมันมีงบที่ควรจะเอาไปจัดสรรในส่วนนั้นอยู่แล้ว โดยไม่ต้องบริจาค ก็ฝากไว้ให้คิดละกันค่ะ จบ